อุ้ยมันอ้อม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 
เดี๋ยว
มันอ้อมไปทางขวามืออะ มันไปทางขวามือบัวลอยแล้วจะขึ้นขวาทำไม
ใช่เหรอ
ใช่ตำรวจมันไปขวามือเมื่อกี้
<laughs> รอดแล้วปะเนี่ย
ไม่มันต้องไปดักมันไปดักมันไปดักเราวนกลับดี
ใช่เหรอ
เนี่ยวนเออเมื่อกี้พี่เห็นมันออกขวาจริงมันออกขวาหรือขึ้นสะพานไปเมื่อกี้ แล้ววอบอกเพื่อนว่าช่วยหน่อยก็คือให้มาดักเราเหรอ เราก็ต้องไปไปตรงใหม่ที่มันไม่ใช่ออกขวา
แต่ก็อยู่ตรงนี้นี่แหละรอดแล้ว ใช่ไหม
แน่ใจ
เก็บของก่อน
เก็บไหน เก็บไว้รถเหรอ
เก็บในรถใช่
เออกระเป๋าอะไร เอ้ยไม่ต้องถามกระเป๋ามันให้ได้เลยปะ
ไม่กระเป๋า สามเจ็ดแปดโอ้โหเหมือนแฟมิเลียเลย
อ๋อมันไปยังนี่เอาเรามอบยังไงไปยัง ทำไงอะ
อย่าง
มันทำไงอะเอาใส่อะไรวะทำไงวะ มันขึ้นเป็นไอเนี่ยทำไงเลือกคนที่ต้องการให้ปูน กด spacebar กด spacebar
กดเลขหนึ่งนี่ไงเลขหนึ่ง
กดเลขหนึ่ง
บนหัวเห็นป่ะ
ไหนวะ ไปยังไปแล้วนี่
อ่ะพี่ลอง ไปแล้ว
ให้แล้วนี่
พี่ลองพี่ลองให้ของน้องมาใหม่ ลองให้อะไรก็ได้สบู่อันนึงก็ได้
เอาใส่ไปก่อนเอาใส่ไปก่อนเอาใส่รถไปก่อน ไปให้ที่อื่นดิใส่รถไปก่อน
ตำรวจมันไม่มาหรอกตรงเนี้ย
ไม่แน่ใจ
เออ
มันปล่อยเราเหรอ
มันไม่เห็นเราเลย
ไม่เห็นได้ไงเขาขับรถโคตรแรงเลยนะ คือเหมือนเขาขับช้านะเว้ยแล้วเขาขึ้นขวาไปเลยนะเมื่อกี้ดูอยู่ มันไม่เห็นได้ไง
มัน มันไม่มาหรอกตรงนี้น่ะเชื่อดิ
มันไม่เห็นได้ไงวะ
ไหนลองลองอ่ะ
ผักผัดเห็ดหอม อืม
อะไรก็ได้
เอาสบู่สบู่ มอบ
ให้
หนึ่ง
อันนึง
แล้ว
แล้วเห็นบนหัวน้องป่ะดูใช่ไหมใช่
อ๋อแล้วกดเลขหนึ่งเหรอ ให้ไปยัง มายัง
อย่าง
เอายังไงวะ เออทำไม ทำไมทำไม
ก็กด
มอบ
มอบแล้วก็ตก
หนึ่ง
กดมอบแล้วก็ยืนยัน
ก็นี่ไงกด spacebar ทีหนึ่งไม่ใช่เลือกคนเลือกคน
กด ไม่ กดเลขหนึ่งไงเห็นเลขหนึ่งบนหัวป่ะ
กดเลขหนึ่งก่อน ก็กดเลขหนึ่งแล้วนี่ กดเลขหนึ่งแล้วมันพับมันมันจอมันรวมกันนี่ อ่ะเมื่อกี้ยังให้ได้อยู่ดิอะไรวะ
ของเต็มหรือเปล่าของอ่ะ เออแบบของเกินหรือเปล่าอ๋อนี่ไงถ้าของเกินอ่ะมันจะไม่ได้
เนาะ
อืม ลองเอาเหรียญ เอ เอฟ เค มาดิ เอ เอฟ เค
เออ ไปแล้วนะไปแล้ว
ไปละให้เทคไหม
เฮ้ยยุ่งยากมากกว่า ยุ่งยากอะ
รอบเดียวพอละ
เจ็บรถด้วยอะ
เก็บตรงไหนอ่ะ
อันนี้คือที่อะไรนู่นไงแดงๆเห็นปะ ข้างหลังอะ
ตาดีจัง
เปลี่ยนแมวไป พอแล้วเหรอเอาเดียว
อืมขี้เกียจอ่ะ
เบิกแมว ขี้เกียจเราจะเล่นทำไม
เกียจโดนตำรวจจับขี้เกียจรอ ไป
เล่นเพื่อให้โดนจับเลยไง
รถรถ ฮะ
เล่นเพื่อให้โดนจับเลยไง
เล่นไพ่
เล่นเพื่อให้โดนจับเฮ้ยมีคนติดคูปูนอะ
ขนาดรถเรารถ เล่นไม่จะเจอแบบวอเรียกเพื่อนอีกนะ
เออ
หรือว่าพี่จะไปอีก
แล้วแต่เลย
ฮะ
แล้วแต่เอาที่อยากเล่นน่ะ
ไม่โดนจับมันก็น่าเบื่อ ใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วจะไปทำอะไรอ่ะ จะไปทำอะไรดี เอาปูนมาใส่รถคันนี้ก่อน
ไม่รู้ดิมันมีอะไรให้ทำ
แล้วทำไมตำรวจเขาเขาไม่ได้เหินตามเราลงมาเหรอ
ไม่ได้เหิน
ใช่เหรอ
เหินอะไรนะ
แล้วตำรวจเขาไม่เหินตามเราลงมา
มันเลี้ยวไปอีกฝั่งนึง มันคิดว่ามันวอบอกเพื่อนมันแล้วเพื่อนมันมาหรือเปล่า
เก็บรถเก็บรถ
เก็บดิ
เฮ้อ พี่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ เหรอ
อืม เปิด
ทำอะไร
เปิดม่าน เปิดม่าน
เป็นมาก
มันมืด ทำไงอะ
ไม่รู้
ฮัลโหลพี่ชายครับ
ไปต่อเปล่า
เขาเขาเรียกเปล่า
ฮะ
ฮัลโหลพี่ชายครับนะ เขาทำ
อะไรนะครับ
ฮัลโหลพี่ชายครับ
ครับ
ถ้าถ้าพี่ชายเจอเอ่อคนหัวชมพู เสื้อเสื้อเสื้อออกแนวฟ้าฟ้าครับผม พี่พี่พี่ชายช่วยแจ้งแจ้งในทวิตหน่อยได้ไหมครับ
โอเค โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
จำล่าเหรอ
พี่เบิกรถให้หน่อยรถปุ๊กปิ๊กรถปุ๊กปิ๊ก
ไปไหนอะ
จกปูนกัน
งานเข้างานเข้างานเข้าแป๊บนึง เอ้า เชี่ยอะไรเนี่ย นี่ แป๊บนึงนะออกงานก่อน
ขึ้นมาขึ้นมาก่อน เข้าช่องนี้ได้ป่ะ พี่บี้
ครับ ครับ ถึงแล้วเหรอ
มายัง
ที่เดิมเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปทางอื่น ขึ้นไปข้างบน เหลือ เหลือสองกองเลย คุยงานเสร็จยัง
ใช่แล้วครับ
เอา
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สอง สาม
มันตำรวจจะไอ้นี่เวลาเราตัดตอนเราตัดใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ตอนเราเล่นมินิเกมใช่ไหม
ตอนเราตัด
เสร็จแล้ว
ตำรวจไม่มา อยากหนีตำรวจไม่ได้อยากได้ปูนเลย
ตำรวจสี่ คนเก้าสิบห้าแล้วตำรวจไปทำอะไรอยู่วะ อะไรอ่ะ
ซอยนี้เราใคร
<laughs>
<laughs>
รถตำรวจเข้าไม่ได้หรอตรงเมื่อกี้
ใช่
แล้วมันก็มาดักข้างหน้าไง ที่เราเสียเวลาวนเข้าไปน่ะ แล้วมันก็มาดักอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็กลับทางเดิมไง
แล้วมันก็ขับมาดักอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห
ขับโคตรยากอ่ะ เก็บก่อนเก็บก่อน ตำรวจบี้ ไปรอตรงโน้น อุ้ย ตายหรอก เก็บได้กี่โลวะ ให้ได้ปะ
ใช่แล้ว
ต้องมาดูตรงไหนว่ามันเก็บได้กี่โลอ่ะ
ไม่มีบอกว่าในนั้นอะ
อืม
เริ่มต้นจะได้กี่โลก็น่าจะได้เท่ากันเนี่ย
หูรถโคตรเล็กอะ คันกระติ๋วเดียวเอง ขอดูให้ว่ามัน reset ยัง มัน reset แล้ว
ฮะเร็วขนาดนั้นเลย
เออ ยอดเลย ใส่ทำงานดำ ถูกใจสิ่งนี้ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว อ่ะอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
โอ้ น้องกดผิด พี่เว้ย
พลาดเหรอ พลาดเหรอ
มาบอกรอตำรวจมารับ
คืออะไร
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่เขียนว่ารอตำรวจมารับ
ต้องรอเหรอ
อ้าวหายละ
ได้ไหม
มันจกจกได้อีกปะ
ได้เนี่ย ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ จกต่อเลยไหมอะ
เอาเลยเหรอ
ทำไมน้องจกไม่ได้
ข้างบนไง
อันนี้ได้
พี่ได้อะ
ฮะ
พี่ได้อะเนี่ย
เออน้องก็ได้อ่ะ ทำไมเป็นแบบเนี้ย
งงอะ
ใช่ไหม
อืม แล้วคือตำรวจไม่มาด้วย เอาแล้วจะออกยังไง
กดเข้าเลยได้ไหมอ่ะ
อ๋อเฮ้ย
ตำรวจมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตำรวจมา
ไปไปไป
ไม่รถพยาบาลไม่ใช่ตำรวจ
โอ้ยตกใจ
เดี๋ยว
<laughs>
ไอ้
ตกใจหมด
โอ้
เฮ้ย เราผิดเลนเหรอ
เว้ย
ไม่เขาผิดเลนเลย
เราถูกเราถูก เอ้า มันหนีอ่ะดูดิ
ตามดิ
ไปไหนแล้ว น่าจะเลี้ยวซ้าย
ซ้าย นี่ปะนี่ไงนี่ไง
เอ้ยมาจุก จุกเหรอ
ไปไหนละ
อ้าว
เข้านี้แน่เลย ขวาเนี่ย
หาย
มันเข้านี้แน่เลย
หนีเหรอ
มันหนีเราเหรอ หรือมันหนีตำรวจ
หนีตำรวจเลยไม่อยู่ นี่ไง
นี่ไง ไป มันหนีเราเหรอ
มันบีบแต่เรียกเราด้วยอะมันบีบแต่เรียกเราปตีจังวะ เย้
ขวา เฮ้ย ไปดักมัน ไปดักมัน ไปดัก
แล้วมันจะมีเรื่องเหรอหาเรื่องหาเรื่องไง หาเรื่องไง
นี่ไง
เออ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันว่างแหละ มันว่างแหละ ปล่อยแม่อย่าไปเล่นกับมัน
ชนแม่งชนชน
อย่าไปเล่นกับมันมันได้ใจ
ชนมาเลยไหม
มันได้ใจ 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 โอ้โหกวนตีน ช่างมันเถอะ มันเราตามมันมันยังได้ใจ ไป อุ้ยตามมาได้ควาย มันไปขับวนอยู่คนเดียวแหละ กวนตีน
แสดงว่ามันตั้งใจชนเราหรือเปล่า
อาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าพอเห็นเราตามแล้วมันก็เลยไอ้นี่ไง
กวนตีน
เออเลยกวนตีน ปล่อยแม่งเล่นไปคนเดียว
เก็บเลย <sighs> ไปเมืองอื่นไหม
ไปดิ โอเค เอาปูนไปเก็บ
ไป
ไว้ในตัวเหรอ
ไว้ในตัวนั่นแหละ
เหรอ ฝากหน่อย
อืม แต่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 
ไปแล้ว โคตรเหมือนไอ้แฮปปี้เลย แต่งตัวก็เหมือน
ไหน
ทรงผมก็เหมือน ไม่เหมือนแค่สี แฮปปี้แค่สี
แฮปปี้ปลอมตัวมา
เสียงก็เหมือน พูดก็เหมือนกัน แฮปปี้ปลอมตัวมานี่มา
แฮปปี้ ปลอมตัวมา
ใช่เลย
น้องปลอมตัวมาเอง แปะออกกัน
ไป
น้องปลอมตัวมาเองอ่ะ เชื่อไหม ฮะ
หน้าก็ไม่เหมือนกันเลยไหม
ฮะ
แค่หน้าก็ไม่เหมือนกันเลยไหม